ก็ตัวเดี๋ยวเขาหน le, ้าแถวอ่ะงคีเลยตัวางคีเลยเอ้็กลุ้มไปนีจ้านะปังฟัวแสงว่งปังฟแสงว่างโอเกมองว่าเอ้กก็เนาะบังเชยแสงว่างอ๋อปังเชยแสงว่างเอกก็น้อยอยู่นี่จ้าอเก่าสิบเจ็ดค่ะอ๋อก็ใช่ไอ้กซ์็นะกูก็สิค่ะอ๋อก็ใช้อยาเน้ะต่อตมอมอสิเจิรู้เลยอ่ะไอ้ก็ประกันได้วอ่ะ

ตามัว oh, uh, uh, ่ามัวเอกลาเนี A ่ยับตัว uh, ัวาม่ะอ๋ชตัว่ต e? well, ุลยนะเดี N ๋ยวเนี ique, no? okay, ่ยเราอีกแล้วเฟซบจาออ I M ภาษาอังกฤษอ๋อ P ภาษาอังกฤษอก็ตัวเฟซนะเ P N G ภาษาอังกฤษเนาะใช่โอเคแล้วห้เลิตัวเฟซตาเนอโอเคว่าทัต้านรูกลเลยนะ